สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเปลี่ยนจาก ใบมีดตัดหญ้า มาเปลี่ยนเป็นเอ็นตัดหญ้าพี่น้องอันนี้ก็ซื้อมา เจ็ดสิบห้าบาทยาวสิบห้าเมตร สามมิลพี่น้องนี่ นี่สามมิล เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งวิธีเปลี่ยนเนาะบัดนี้สำหรับการใช้งานก็คือคันมีดตัดหญ้านี่มันจะเหมาะสำหรับพวกหญ้าแข็งๆหญ้าใหญ่ๆ หญ้าต้นใหญ่ๆประมาณว่าหญ้าผักขาดหรือหญ้าที่มันซ้ำนิ้วก้อยอีหยัง ที่ว่าแข็งๆนะพี่น้องใบมีดตัวนี้มันจะตัดได้ดีเนาะแต่ว่าสำหรับส้มหญ้าอ่อนๆนะเราจะใช้เอ็นตัดหญ้า บางคนอาจจะใช้สองมิล สองจุดสี่ ประมาณนี้แหละแต่ว่าสำหรับผมนี่หญ้ามันจะออกแข็งๆจังหน่อยผมจะใช้สามมิลพี่น้องนี่ มันจะเหมาะสำหรับหญ้าประเภทที่ผมกำลังจะตัดนี่พี่น้องนี่ แต่จะมีเสียงหมูเสียงหมาเห่านี่ <laughs> พี่น้องเลยเพราะว่ามันก็ สวนมันก็แถวนี้มันหมามันหลายเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีเลยพี่น้องมาเนี่ย ก่อนอื่นนี่เราก็ แกะใบมีดนี่ออกก่อน เดี๋ยว โอ้ยมืน ขาดไว้พี่เห็นปะ แกะใบมีดนี่ออกก่อน เห็นบ่เราก็เอาวางไว้ก่อนพี่น้องนี่ วางไว้นี่ก่อน นี่เด้อเห็นบ่ชิ้นส่วนมันก็แค่นี้นะเครื่องตัดหญ้า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เฟืองมันเราบ่ต้องเกี่ยวอ่ะตัวนี้ ข้างในจะเป็นไส้จาระบีไว้ สำหรับจานตัดหญ้า เนี่ยพี่น้อง เราใส่ด้านนี้มันมีสองด้านนะวะอันนี้ด้านเรียบอันนี้ด้านนี้มันจะมีเป็นหู้เป็นนู่นนี่เราใส่ด้านนี้ไว้ สำหรับ สายเอ็นตัดหญ้าสำหรับสูตรที่ผมใส่เนาะ ผมก็จะตัดสิบนิ้วพี่น้องพี่น้องวัดมาเลยนี่ จากนี่นี่ มาฮอดนี่ ใส่ตลับเมตรเลื่อยไม้บรรทัดก็ได้พี่น้องตัดเอาสิบนิ้ว ตัดเอาสิบนิ้วเด้อนี่อันนี้สามมิล ผมก็ตัดไว้แล้วสองอันพี่น้องนี่ ผมตัดไว้แล้วสองอัน เพื่อจะเป็นการที่ รวดเร็วเฮ็ดให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเนาะผมก็ตัดไปก่อน เนี่ยพี่น้อง เขาตัดสิบ เขาตัดสิบนิ้วมันว่าล่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวผมแกะตัวนี้ออกให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งชัดๆเลย ผมอยากจะเฮ็ดรายละเอียดให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งแบบ ทั่วถึงเนาะผมก็เลยแกะอันนี้พี่น้องนี่ เนี่ย เฮาเฮาวัดเส้นเดียวนี่ก็ได้พี่น้องเดี๋ยวผมปล่อยตัวนี้ลงเฮาวัดเส้นเดียวนี่จากตรงนี้มานี่อันนี้คือผมวัดสิบนิ้วเลยที่พี่น้องนี่ มาถึงตรงขอดนี่เห็นบ่ล่ะก่อนก่อนพี่น้องจะมัดขอดนี่พี่น้องก็ วัดมาอันนี้ผม คือมันตายตัวแล้วนี่เห็นปะ กระตัด เส้นนี่สำหรับสูตรของผมเนี่ยผมใส่สิบนิ้วแต่ว่าพี่น้องใส่เนี่ยแล้วแต่เนาะพี่น้องมักยาวสำใดแต่สำหรับผมผมเนี่ย ผมตัดเส้นนี้อยู่สิบนิ้ว เดี๋ยวเอานี่ว่างไว้ก่อน เออเวลาเขาตัดมาแล้วอันบ่ล่ะ เขาก็ขอดแล้วพี่น้องนี่มัดขอดก็จัง ผมเฮ็ดนี่เพื่อเพื่อบ่ให้มันหลุดเนาะ มันก็ สามมิลนี่มันก็จะแข็งนิดนึงพี่น้อง คันพี่น้องคนใดหญ้าบ่อนแข็งหลายก็ใส่พวก สองจุดสี่ นี่ก็ได้พี่น้อง สองจุดสี่ นี่ถือว่าโอเค เห็นบ่เอาก็มาขอดจังซี่ได้นี่ ขอดแล้วก็ดึงให้มันแน่นๆเลยพี่น้อง สังเกตว่ามันก็จะติดถุงมือผมนำ เห็นปะจังซี่มันก็บ่บ่หลุดเลยพี่น้องนี่เห็นปะคันบ่ขอดนี่เวลาเฮามาใส่จานตรงนี้แล้วมันหลุดดิพี่น้องคันเวลาเฮาใส่จานตรงนี้มันจะหลุด แต่ว่า หลังจากที่เฮาขอดตัวนี้แล้วเฮาก็จะฟ้าวเด้เฮามาล็อกตัวนี้ก่อนบัดนี้พี่น้อง หลังจากที่เฮาถอด ใบมีดออกมันมาละเฮาก็ล็อกนี่ ใส่ตัวนี้ล็อก แต่ว่า เนี่ยตัวปิดนี่บ่ต้องใส่พี่น้องนี่ตัวปิดนี่บ่ต้องใส่เด้อนี่ใส่แต่ตัวนี้พอ แล้วก็ ใส่นี่เลยพี่น้อง จังซี่เลย แค่นี้แหละ ตัวจานขอบเนี่ยบ่ต้องใส่พี่น้องจำไว้นี่ นี่ตัวนี้บ่ต้องใส่ ใส่จังซี่เลย ใส่แล้วเราก็ ล็อกแน่นๆเลยพี่น้องบัดนี้ นี่ หมุนล็อกแน่นๆปกติมันจะมีหูสลักอยู่นี่ พี่น้องใส่ไอ้ไอ้ตัวหกเหลี่ยมมาสอดยัดไว้หรือว่าไขควงก็ได้มายัดไว้ก่อนแล้วจังหมุนจังซี่มันจะง่ายแต่ว่าอันนี้ผม ใส่มือดันจังซี่ก็ได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันก็สิบ่ดีคืออันเอาหกเหลี่ยมหรือไขควงมายัดหูพี่น้อง จะได้อยู่ประมาณนี้ เอาเนียนๆเพราะว่า กันเส้นสามมิลนี่มันจะกระชากแห้งพี่น้อง หลังจากที่เฮาขอดทั้งสองนี่สิเห็นบ่ พี่น้องสังเกตว่ามันจะมีหูนี่นี่ นี่เห็นบ่มันจะมีหูสี่จุดนี่ พี่น้องจะใส่สี่ก็ได้แต่ว่าสำหรับผมนี่สองอันก็พอพี่น้องนี่เห็นบ่ สอดมาจากข้างล่างก่อนดิตัวตัวตัวเฮา ขอดผมนี่สอดมาจากข้างล่างแล้วก็ เนี่ยใส่หูนี่พี่น้องนี่ หูนี้มันจะแน่นไปหน่อยเดี๋ยว ผมใส่หูด้านที่บ่แน่นปานใด แห้งแน่นแห้งดีแหละพี่น้องแต่ว่ามันก็จะเสียเวลาตอนยัดนิดนึงมันจะมีทั้งหูแน่นกับหูแน่นนี่พี่น้องใส่ลักษณะนี้แหละปมไว้ข้างล่างแล้วเราสอดขึ้นมาจากข้างบนมาจังสี่แล้วก็ตรงกันข้ามพี่น้องมาดิเนี่ยสอดขึ้นมาเนี่ยสอดใส่หูแบบเดียวกันนะพี่น้องนี่เนี่ยจังสี่แหละบ่มันจะได้ลักษณะนี้แหละนี่คือตัดสิบนิ้วพี่น้องแล้วมาขอดผมใส่จังสี่เดี๋ยวผมจะเทียบให้เบิ่งกับใบมีดนี่มีดตัดหญ้าสิบสองนิ้วเนาะนี่ผมเทียบให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่สังเกตว่ามันจะยาวกว่าสิบสองนิ้วออกมาอยู่นิ้วหนึ่งสรุปแล้วคันเฮาตัดสิบนิ้วนี่พี่น้องมันจะได้ท่อกับสิบสี่นิ้วจะได้ท่อกับมีดตัวนี้สิบสี่นิ้วนี่ผมเปรียบให้พี่น้องเบิ่งเนาะคือใบมีดนี่สิบสองนิ้วนี่แต่ว่าคันเฮาตัดสิบนิ้วแล้วขอดปมคือผมนี่เห็นบ่เนี่ยมันจะโผล่ออกมาอีกนิ้วนึงนี่นี่เห็นบ่พี่น้องนี่มันจะโผล่ออกมาอีกนิ้วนึงมันจะได้เท่ากับว่าเป็นใบมีดสิบสี่นิ้วพี่น้องพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาคันพี่น้องอยากได้ยาวเป็นสิบหกพี่น้องก็ก็เพิ่มขึ้นมานะเพิ่มขึ้นมาจากสิบก็เป็นสิบสิบเอ็ดจังสี่พี่น้องมันก็จะได้เพิ่มข้างละนิ้วเห็นปะเนี่ยนี่ลักษณะนี้แหละเนี่ยมันก็จะได้ยังสี่แหละหลังจากนั้นเขาก็จะตัดเลยบัดนี้เดี๋ยวผมจะเทสให้พี่ๆน้องๆเขาเบิ่งเนาะว่าหญ้าชนิดใดที่เป็นตาตัดเดี๋ยวพี่น้องก็ตามมาเบิ่งเนี่ยสำหรับหญ้าที่ผมใส่ใบมีดตัดนะพี่น้องเห็นปะเนี่ยมันจะเป็นหญ้าลักษณะนี่เห็นปะแข็งๆนี่สินะเห็นบ่มันจะแข็งคือการใส่สายเอ็นตัดนี่มันจะปั่นบ่ใครบ่ใครขาดปานใดพี่น้องเหนียวหญ้านี่โคตรเหนียวเลยกับกอใหญ่พี่น้องบางบางกอเนี่ยเลื่อยเข้าเฮาพอดีนี่หญ้านี่นะแต่ว่าคันเวลาฝนตกนี่ถอนง่ายอยู่แต่ว่าไผก็จะมามันถอนเนาะหลายแท้เบิ่งอยู่ในสวนผมนี่โซนนี่คือที่ผมใส่ใบตัดนะใบมีดตัดนะพี่น้องเห็นบ่นี่นี่แข็งหญ้าจังซี่เห็นบ่นี่ผมตัดจำเลยดิตัดพอปันเสียเลยนี่เห็นบ่พี่น้องนี่นี่ผมตัดออกกองอีหลีอยู่ผมก็เคลียร์ให้มันซ้อนๆกันจังหน่อยเนาะเห็นบ่นี่นี่คือหญ้าที่ใส่ใบมีดคันเราใส่สายเอ็นตัดนี่มันจะปั้นบ่ค่อยขาดพี่น้องโคตรเหนียวเลยหญ้านี่นะขนาดใบมีดก็ต้องไอเขาเอิ้นนะกดคันเร่งแบบหลายเติบเลยมันจังค่อยขาดเหนียวแต่ว่า ขันหญ้าส้นที่เขาจะใส่สายเอ็นอยู่ข้างในพี่น้อง ส้นนี่จะเป็นหญ้าเหนียวๆนี่แหละนี่เห็นบ่ให้เบิ่งชัดๆอีกเทื่อนึงนี่ นี่หญ้าเหนียว ผมก็บ่รู้จักว่ามันซื้อหญ้าอีหยังเห็นบ่เหนียวเห็นบ่ หญ้าว่ามันเลื่อยเข้าผลละ แต่ว่าฟังที่เขาจะใส่สายเอ็นตัดนะพี่น้อง ส้นข้างใน เนี่ย เห็นบ่ส้นจากฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นสายเอ็นปั้นนะพี่น้อง ใส่สายเอ็นปั้นเนี่ยเขาก็จะปั้นให้มันติดดินเลย เห็นบ่นี่ความแตกต่างเดี๋ยวผมให้เบิ่ง จากส้นที่เขา ตัดฝั่งนี้เห็นบ่นี่เห็นบ่ หญ้าซุ่มนี่ก็คือหญ้าที่ใส่สายเอ็นนะพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่จะเป็นหญ้าอย่างสิ มันจะขาดดีแล้วก็ตัดเร็วพี่น้อง เห็นบ่นี่ กับส้มไมยราบเนี่ยกับสายเอ็นก็ตัดได้ดีเนี่ยพี่น้องหญ้านี่ก็คือกันนี่อ่อน ใส่สายเอ็นปั้นเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ นี่ ผมเห็นพี่น้องเบิ่งจากส้นนี่เห็นบ่ ที่ผมตัดอยู่ข้างหัว ฝั่งนี้มันเป็นหญ้าแข็งเนี่ยผมใส่ใบมีดตัดออกก่อนเห็นบ่ ตัดไปจนฮอดพูน ส่วนส้นข้างในนี่ นี่ผมจะใส่สายเอ็นปั้นนะพี่น้องนี่หญ้าซุ่มมันนี่ นี่เห็นบ่ นี่ความเขียวแตกต่างกัน หญ้าซุ่มนี่สายเอ็นจะง่ายพี่น้อง เพราะว่าหนานี่มันเป็นหนาฝนหนาฝน ต่อให้เห็นว่าเขาปั้น ติดปันไดก็สร้าง ถือฝนมาสองสามมือมันก็ขึ้นคือเก่า เขาใส่สายเอ็นปั้นเพื่อเขาจะบ่ให้หญ้ามัน มันแห้งเกินแต่ว่าตอนนี้เห็นว่าพี่น้องเดียวเบิ่งด้วยนะ อินทผลัมส้นน้อยของผมนี่แทบจะ เดียวบ่เห็นต้นด้วยหญ้ามันกบเห็นบ่ผล ฟังผลคือกันเนี่ยเห็นบ่ ที่ท่วมต้นอินทผลัมหมดแล้วเห็นบ่ ฟังนี่ก็คือต้องใส่สายเอ็นปั้นพี่น้องมันจะแล้วง่าย งานมันจะเร็ว เดี๋ยวผมก็จะเทศให้พี่ๆน้องๆเขาเบิ่งเนาะสำหรับการใส่สายเอ็นตัดมุมนี้แหละ เดี๋ยวผมก็จะตั้งกล้องไว้ เฮ็ดให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งจะเข้า กำลังที่จากที่ตัดแล้วเนาะเฮาก็มาเบิ่งผลงานเห็นบ่พี่น้อง เนี่ยหลังจากที่เฮาตัดแล้วมันก็ เนียนกริบจังซี่แหละอันนี้ก็คือ ใส่เอ็นตัดหญ้าพี่น้องเอ็นตัดหญ้าสามมิลเห็นบ่ ขอบตรงนี้เฮาจังค่อยมา ไอ้ดึงหญ้าที่มันเหลืออยู่บ่กี่เส้นนี่ออกก็ได้พี่น้องนี่ความจริงเฮาตัด ติดเลยก็ได้เด้แต่ว่าผมเอาอยู่ประมาณนี้เห็นบ่ ที่ตัดไปแล้วเนี่ยก็อยู่จังซี่แหละพี่น้องเห็นบ่ เนียนกริบอยู่ที่พี่น้อง คือมันตัดง่ายนะพี่น้องสำหรับการที่ เฮาใส่เอ็นตัดหญ้านะพี่น้อง คือยามนี้มันเป็นยามฝน ต่อยเฮาตัดแบบขุดจังได้มันก็ขึ้นคือเก่า แต่ว่าเฮาใส่เอ็นตัดหญ้ากวดจังซี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่มันก็จะกริบจังซี่แหละ ถึกแดดถึกหยังมาหญ้ามันก็จะเริ่มเหี่ยวเริ่มหยัง มันก็สามารถ ตัดตอนมันไปได้เนาะเฮาก็ตัดเรื่อยๆนะพี่น้องแต่ว่าตัดเร็วการที่เฮาใส่เอ็นตัดหญ้าเนี่ยคือเร็ว คันเฮาใส่ใบมีดนะ เฮาตัดแบบ เฉือนๆมันก็บ่ต่างกันพี่น้องคันเฮาตัดต่ำๆมันก็ติดไอ้ดินติดหยังมันก็ตัดบ่เร็วนะแต่ว่าคันใส่เอ็นตัดหญ้าเห็นว่าข้าวเดียวที่ผมตัดนี่ปื๊ด เกือบแล้วไปหมด แถบนี้เลยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ จากอินทผลัมก็จะอยู่จังซี่เห็นบ่ จะมีเศษหญ้าติดเนี่ยเขาจึงค่อยไปดึงออก เนี่ยที่หญ้าท่วมเห็นบ่มันก็ออกจังซี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ นี่แหละผมมา พาพี่พาน้องเอาเฮ็ดไอ้วิธี ใส่เอ็นตัดหญ้าแล้วก็มาตัดให้เบิ่งมาพี่น้องก็อยู่ประมาณนี้แหละเห็นบ่ สะอาดเนียนกริบเลยแต่ละที่เห็นบ่ นี่เกลี้ยง เกลี้ยงเก๋าดีเห็นบ่ อ้อมให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง สำหรับใส่เอ็นตัดหญ้าแต่ว่าก็ยังเหลือหลายพี่น้องเห็นว่าพูนไปจนฮอดป้ายางไปละเดี๋ยวผมก็ค่อยตัดไป คาดว่าคันใส่เอ็นก็อยู่ประมาณจัก มือหนึ่งสองมือก็จะแล้วพี่น้องเนี่ยแต่ว่าหญ้าแห้งอีหลีเห็นบ่ หญ้าพวกนี้มันเป็นหญ้าที่ บ่แข็งมันได้แต่แต่ว่าหญ้าแข็งในพี่น้องนี่นี่ต้นอันนี้นะ แต่ว่าก็ตัดขาดได้เนี่ยแต่ว่าก็ ตัดขาดบ่ดีปานใดบ่บ่สู่ใบมีดนะแต่ว่ามันก็ยังมีหน่อยเนาะส่วนมากมันก็จะเป็นหญ้าประเภทที่บ่แข็งปานใดนะ เฮาก็ใส่เอ็นเอา สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละพี่น้อง